สวัสดีค่ะ ตอนนี้ออกมาก็คือแว้นอยู่บนมอไซค์แล้วนะ พร้อมออกบ้านตลอดเว แล้วก็พูดนู่นนี่นั่นไปเรื่อยนะจนสามีเอ๊ะ สามีงงเลยหนึ่งพูดอะไร วันนี้เรามีภารกิจนะคะก็คือพาลูกไปซื้อเค้กวันเกิด แล้วก็มีแบบไปไหว้พระ แต่ตอนนี้ขอไปร้านอาหารกินข้าวก่อน ยังไม่ได้กินข้าวเลย จะเที่ยงแล้วเนี่ย
Go, go, go.
ทุกคนตรงนี้นะก็คือเป็นถนนสตรีทฟู้ดที่ถือว่าใหญ่มากเลยในเมืองอีชางนะที่เราอยู่ตอนกลางคืนจะคึกครื้นมากแต่ว่าตอนนี้มันแบบเป็นตอนกลางวันนะเนาะคนก็เลยยังไม่เยอะร้านก็ยังไม่เปิดนะ
Wow.
ต้องรอประมาณ 5-6 โมงขึ้นไปเนี่ยร้านจะเริ่มเปิดละ
มาถึงแล้วนะ
มาถึงแล้วนะเท่ากับมาถึงที่จอดรถนะ <laughs> ยังไม่ถึงร้านที่เราจะไปกิน เดินกันต่อ เดินนำมาด้วยความมั่นใจ ดูเหมือนรู้ทาง ไม่ได้รู้ทางจ้ะเลี้ยวผิด ต้องเลี้ยวซ้ายแต่เราเลี้ยวขวา นึกว่าจะพาไปกินข้าวพามาซื้อน้ำเฉยเลย
你要买什么？搞杯柠檬水，然后搞杯那个奶茶热的，不要珍珠啊。那个奶茶热的，不要珍珠。然后这个柠檬水。
สั่งน้ำสบายใจเฉิบตัดภาพมาที่ลูก ลูกเมียหิวข้าว พามาร้านน้ำใหญ่ๆอ่ะถามก่อน
อันนี้เขาแจกฟรีนะเมื่อกี้ เป็นแบบสินค้าทดลองอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าชอบไปซื้อตรงบูธตรงข้างหลัง มันคืออะไรนะ ลี่จือหรือเปล่าภาษาจีน
เห็นเราอวดก็อยากอวดตาม
好吃吗？好吃啊。เราไปดูกันเขาขายอะไร อ๋อ นี่ไง เม็ดทานตะวัน
อิ่มหนำสำราญกับเกาลัด แล้วน้ำที่สั่งเรียบร้อยก็ไปต่อ
เข้าห้างมา หาอะไรกิน นี่เรากินร้านนี้นะ
ร้านนี้มันก็จะคล้ายๆแบบโรงอาหารในมหาลัยเหมาะสำหรับคนงบน้อย ข้างในก็จะมีอาหารเป็นถ้วยเล็กๆ แล้วก็ให้เราอะเลือกใส่ถาด ราคาก็จะมีบอกอยู่ข้างล่างเลย แล้วก็มีชื่อเมนูติดไว้ด้วยนะ ชอบอันไหนก็เลือกอันนั้นเลยนะคะ
ว้าว
อาหารก็มีหลายอย่าง แล้วก็มีเยอะมาก ต้มผัด แกงทอด มีทุกอย่างเผ็ด ไม่เผ็ด เนื้อ ปลาหมูไก่ ราคาก็เริ่มตั้งแต่ 3 หยวน 4 หยวน 5 หยวน 10 กว่าหยวน 20 หยวน เห็นไหมคะ ตามป้ายราคาข้างล่างเลย แล้วก็จะมีซุป มีข้าวสวย มีน้ำซาลาเปาหมั่นโถวก็มีนะ พอเลือกอาหารที่จะทานได้ก็ไปเลือกโต๊ะที่เราอยากจะนั่งนะ บริการตัวเองนะคะ ยกมาไว้ที่โต๊ะเอง แล้วก็ไปเอาข้าวสวยอะไรเอง แต่ว่าตอนที่เรากินเสร็จอะเราไม่ต้องเก็บนะ เขาจะมีพนักงานเก็บให้
Wow.
ลูกหิวไม่ไหวมาถึงก็คือไม่พูดพร่ำทำเพลง หยิบกุ้งไปแทะเลยหนึ่งตัว เปลือกยังไม่ทันแกะ
สวบสวบอย่างเดียว กินเสร็จเรียบร้อย กินเรียบร้อยแล้ว จ่ายเงินเรียบร้อยแล้วด้วยนะ เมื่อกี้กินไปทั้งหมด 70 หยวน ตอนนี้เดินออกมาข้างนอกแล้ว 接下来去哪里？
来去这边，去这边。
真的，
不是。
可乐，车在这里，这里。怎么跑到别人车去了？ลืมนะคะรถตัวเองไปขึ้นรถคนอื่นเฉยเลย ดูหน้าคน สูบบุหรี่แล้วเบื่อมากชายจีนกับบุหรี่นี่เป็นอะไรที่นะ
ในระหว่างที่เรากำลังดูนู่นดูนี่ข้างถนนไปจู่ๆรถคันนี้ มาจากไหน
ออกอยากออกก็ออกนะไม่ได้สนใจรถอะไรเท่าไหร่ ตอนนี้เราก็มาถึงที่วัดกันแล้วนะทุกคน วัด วัด วันนี้วันเกิดของลูกนะคะ ครบ3 ขวบ ก็เลยว่าจะแบบพาเขามาไหว้พระเป็นสิริมงคลกับชีวิตหน่อย เอาจริงเราก็ไหว้พระแบบวัดจีนไม่เป็นหรอก เดี๋ยวก็ถามเขาเอาแล้วกัน ค่อยว่ากัน ทำไปก่อนทำไปก่อนค่อยว่ากัน อะไร เดี๋ยวนำกระเป๋ามา เข้ามาก็เจอพระประธานเลยนะ มีเลือกฝู มันต้องเริ่มตรงไหนเอ่ย ไหว้พระจีนไม่เป็นนะ แต่เป็นคนนับถือเจ้าแม่กวนอิม แต่ว่าไหว้พระที่จีนอะไม่เป็น นี่เป็นเทพที่ทุกคนต้องมาไหว้นะ ขอโชคลาภนะคะ
เราก็ไหว้ให้สามีดูก่อนไปเลยหนึ่งกลุ่ม ความจริงเราก็ไหว้ไม่เป็นหรอกเอาจริงไหม แล้วก็ไม่รู้ว่าต้องไหว้ยังไงด้วย แต่ว่าโอเคเราก็ไหว้ด้วยใจแหละ แต่สามีบอกว่าเธอไหว้บ่ถูกจะสาว
นะ นี่นะคะ การไหว้ พระแบบ คนจีนเขาไหว้แบบนี้นะ
แล้วก่อนหน้านี้ทำไมไม่ไหว้ให้ดู โอ๊ย ฉันไหว้เสร็จไปแล้วเพิ่งมาบอกว่าฉันไหว้ไม่ถูก เธอทำฉันมืดมากนะเนี่ย
พอเดินเข้ามาข้างในอีก ก็จะมี เป็นร้านโล่งๆแบบนี้ แล้วก็จะมี นี่นะคะ เจ้าแม่กวนอิม คือเราเป็นคนที่นับถือเจ้าแม่กวนอิม แต่ว่าองค์นี้เราจะไม่ไหว้เพราะว่า องค์นี้เป็นองค์เจ้าแม่กวนอิมประทานบุตร ซึ่งเราไม่อยากได้บุตร ดังนั้นองค์นี้เราก็จะขอข้ามไปนะ 这是怎么搞的呀？
แล้วเขาก็ทำให้ดูว่าจะต้องจุดธูปอะไรให้เรียบร้อยก่อนอ่ะ ธูปไม่ติดไปเอาอันใหม่ ก็บอกว่าจุดธูปเสร็จเรียบร้อย เราก็ไหว้3ครั้ง นะคะ แล้วก็เอาธูปเนี่ยไปปัก แค่นั้นแหละ สามีไหว้เสร็จแล้วเราก็ไปไหว้ต่อเพราะว่าเราอยากได้บุญนะคะ ถ่ายวิดีโอให้เมียก็ยังไปติดพศจีนข้างๆมานะปวดหัว
ไหว้เสร็จแล้วนะทุกคน สอนลูกทำอะไรแปลกๆอีกแล้ว
ไหว้พระขอพรเสร็จ ก็ขี่รถกลับมาซื้อเค้กที่ร้านประจำของเรา มาถึงร้านเค้กที่เราจะซื้อแล้วนะ ข้างในนอกจากเค้กก็มีขายอย่างอื่นด้วยนะ แบบขนมปังอะไรเงี้ย มีเบเกอรี่อย่างอื่นด้วย แถมราคาไม่แพงด้วยนะ แล้วก็จะมีขนมปังที่เขาให้เราแบบชิมฟรีได้ด้วยข้างในอ่ะ
แล้วก็ค่อยๆเดินเลือก พอเลือกเสร็จพนักงานก็จะหยิบของให้ ระหว่างนั้นเราก็ไปเดินดูขนมรอบๆนะคะว่ามีอะไรที่อยากได้อีกหรือเปล่า จะเห็นได้เลยว่าขนมข้างในคือมีเยอะมาก ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 9.9 หยวน วันนี้เราซื้อไป 3 อย่างนะ แล้วก็ขนมเค้กลูกก็ไม่ได้เป็นก้อนใหญ่มาก เป็นก้อนแบบมินิ เป็นเค้กแบบมินิเด็กนะคะ เพราะว่าตามวันเกิดในทะเบียนบ้านของลูกอ่ะก็คือวันที่ 5 พฤศจิกายนนะ แต่แม่สามีบอกว่ามันยังไม่ถึงวันเกิดลูกเลย เพราะว่าคนจีนอ่ะดูวันเกิดไม่ตรงกับเรา เขาดูแบบจันทรคติ แต่ของเราอ่ะดูแบบสากลนะคะ ดังนั้นวันเกิดลูกเราอาจจะมีการจัดขึ้นมาอีกรอบไหม เพราะแม่สามีบอกว่าวันนี้ยังไม่ใช่วันเกิดลูกเราจริงๆนะคะ เลยไม่กล้าซื้อเค้กก้อนใหญ่ สะใภ้จีนบ้านไหนที่มีประสบการณ์แบบแปลกๆแบบนี้สามารถเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันข้างล่างได้นะคะ สำหรับวันนี้นะ เราก็คงต้องจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์แล้วก็กดติดตาม จะได้รับชมคลิปใหม่ก่อนใครนะคะ